อาจารย์ลัดดาศรีวันนี้เสื้อสีรุ้งเลยอ่ะ
ก็เปรี้ยวดีค่ะ ทันสมัย
อาจารย์เป็นอาจารย์ที่แหวกแนวมากค่ะ
ครูชื่อครูลัดดาศรี ศรีสังวาล ตอนที่ครูบรรจุมาใหม่เนี่ยเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน พ.ศ. 2519 จนกระทั่งปัจจุบันยังไม่เคยย้ายไปไหนก็เลยกลายเป็นครูเก่าแล้วก็แก่ที่สุดในโรงเรียน
โรงเรียนสามเสนวิทยาลัย กว่า 40 ปีแล้วที่อาจารย์ลัดดาศรีได้ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ลูกศิษย์จากประสบการณ์อันยาวนานนี้ อาจารย์พร้อมที่จะแบ่งปันเทคนิคและวิธีการสอนวิชาภาษาไทยของชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6
มันยากตรงไหนรู้ป่ะคะในการสอนให้เด็กม.6 เนี่ยเพื่อจะให้ได้ทั้งความรู้ ได้ทั้ง ความสนใจ เพราะว่าภาษาไทยเนี่ยมันเรียนหลักสูตรเดียวกันมาตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยมถึงมหาวิทยาลัยเพียงแต่ข้อสอบตอนที่มันออกซับซ้อนขึ้นซับซ้อนขึ้นซับซ้อนขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องทำสำหรับป.6 ม.6 เนี่ยนะคะ ก็คือ 1 จะต้องดูว่า เรื่องที่ใช้สอนเนี่ย เราสามารถที่จะดึงเรื่องข้างเคียงที่มันน่าสนใจมาเล่าให้เด็กฟังได้ไหม ยกตัวอย่างประกอบได้ไหม แล้วมันมีอะไรบ้าง 2 คือความรู้ทุกครูทุกคนมีอยู่แล้วนะคะแต่ทักษะ ของการ หยิบประเด็นในการทำข้อสอบสั้นๆแล้วเร็วแล้วถูกต้องแม่นยำเนี่ย อันนี้เราต้องศึกษาด้วยตัวเองให้มาก แล้วก็คิดมาเป็นสูตรเฉพาะของเราเลย คิดไปถึงใจเด็กที่ไม่ชอบเรียนภาษาไทยเขาไม่ชอบอ่ะคือไม่ชอบ อย่าไปคิดว่าทำไมเด็กถึงไม่ชอบ คือเขาไม่ชอบถ้าเขาชอบเขาไม่เรียนวิทย์ น้อยเด็กวิทย์ที่จะชอบเรียนภาษาไทยเพราะเขาไม่ชอบเมื่อไม่ชอบเราทำไงให้เขาชอบ ภาษาไทยมีเอกลักษณ์ของเราที่สำคัญที่สุดคืออะไรใครรู้บ้าง ใครรู้ ที่ไม่เหมือนภาษาอื่นภาษาอื่นไม่มีเลยใครรู้ เสียงวรรณยุกต์กับรูปวันนี้ เราจะเริ่มเรียน ตั้งแต่พื้นฐานกอเอ๋ยกอไก่ถึงหอนกฮูกใครจำได้หมดทั้ง44ตัวไหม เอ๋ยกอเอ๋ยกอไก่ไปเลยไม่งั้นพอกอไก่ขอไข่พององูก็เสร็จแล้วเรียบร้อยอ่ะเร็วเร็วเร็วขอไข่นาย ขอขวดของเราดังๆ เร็วๆ ดังๆดังๆอย่าลืม ดังๆดังๆดังๆ ตายตายตายหยุดหยุดหยุดไอ้โดนมันไปไม่ทันแล้ว หยุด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 มันไปไม่ได้แล้วไม่รู้จักดอชดาแล้วมันรู้จักแต่ดอเด็กครูเห็นนะหลายคนมันท่องไม่ได้อ่ะนั่นน่ะนั่นน่ะข้างหลังมันท่องไม่ได้มันหันอะไร เหมือนเด็กต่างประเทศเลยอ่ะ มันยากที่จะจำได้การที่ครูลองให้เด็กท่องกอเอ้ยกอไก่ถึงหอนกฮูกเนี่ยแล้วมันจะล่มทุกครั้งเนี่ย เพื่อต้องการให้เด็กเขารู้ว่าเนี่ยมันยากแต่วิธีที่ครูจะสอนต่อไปเนี่ย มันไม่ยากอย่างที่คิด เมื่อมีรู้จักพยัญชนะ เราก็จะเรียนเรื่องพยัญชนะต่อด้วยสระและวรรณยุกต์เมื่อทั้งหมดเนี่ยสามอย่างเนี่ยมารวมกันก็จะเกิดเป็นพยางค์คือเสียง พอเกิดเป็นเสียงก็จะเกิดเป็น คำแล้วก็ขยายจากคำเป็นประโยค คำนักเรียนก็จะต้องไปเรียนเรื่องคำมูลคำผสมคำซ้ำคำซ้อนคำบาลีสันสกฤตคำสมาสนธิพอประโยคก็ขยายประโยคออกเป็นประโยคความเดียวความรวมความซ้อน แล้วก็ต่อไปก็เป็นประโยคสาเหตุผลลัพธ์แล้วต่อไปก็จะเป็นบอกว่าเป็นองค์ประกอบของคำเป็นองค์ประกอบของประโยคจำเป็นมากเด็กอยากรู้ค่ะว่าเขาเรียนไปเนี่ยเขาจะต้องเอาไปใช้อะไรได้บ้าง เขาได้ใช้ได้จริงไหม ถ้าเขาไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ยเขาจะไม่สนใจเรียนเพราะฉะนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่คุณครูผู้สอนทุกคนเนี่ยจะต้องบอกเหตุผลของการเรียนรู้ว่า จะต้องรู้เรื่องนี้นะคะเพราะว่ามันจะต้องเอาไปใช้ตรงจุดนี้จุดนี้อย่างเช่นเรียงความเนี่ยเดี๋ยวครูจะสอนเรื่องเรียงความนะมันจะมีตรงนี้คำนำเนื้อเรื่องสรุปแล้วเด็กก็จะเบื่อมากว่าเคยรู้มาตั้งนานแล้วแต่ว่าเขียนไม่เป็นแล้วจะเขียนไปทำไม แต่หนูต้องรู้นะอย่างเด็กเก่งนี่นะคะหนูอาจจะไปสอบทุนคิงทุนกอพอซึ่งจะต้องเขียนเรียงความเพราะฉะนั้นเด็กเขาจะสนใจสำหรับเด็กเก่งเราจะบอกอย่างนี้ สำหรับเด็กปานกลางหรือเด็ก ค่อนข้างอ่อนลงไป เราก็เอาแค่ว่าสิ่งใดที่ให้เขาได้ซึ่งไม่ต้องปรับกระบวนการยากนักเราก็ให้เขาเพื่อเขาจะได้ไปทำข้อสอบตรงจุดนี้ได้บ้าง
อาจารย์ลัดดาศรีเริ่มจากพื้นฐานที่เข้าใจง่าย เห็นภาพ นำไปต่อยอดกับการเรียนภาษาไทยในขั้นต่อไปได้
เอาล่ะทีนี้เรามาเริ่มพร้อมกันท่องให้จำได้ ท่องวรรคกะก่อน5เที่ยว พอเที่ยวที่4ที่5เราก็จะเริ่มท่องจากความทรงจำแล้วเพราะนั้นเข็นศักยภาพมาให้เต็มที่จำไม่ได้ในชั่วโมงว่าตามครูก่อนนะคะวกะกะขะคะคะงะเอาว่า วกะกะขะคะ วักจะ จะชะชะชะยะนักเรียนต้องท่องพยัญชนะวรรคตรงนี้ให้ได้แล้วให้รู้พยัญชนะวรรคเหล่านี้มันมาจากภาษาบาลีสันสกฤตไม่ใช่ภาษาไทยโดยตรงลุกขึ้นยืนแล้วหันหลังไปโน่นแล้วท่อง วกะดังๆดีมาก และเมื่อจำได้ตรงจุดนี้แล้วครูจะให้นักเรียนพัฒนาจากพยัญชนะวรรคเหล่านี้ มาเป็น พยัญชนะไทย ซึ่งเราจะเพิ่มจากตรงจุดนี้โดยที่ไม่ต้องกอเอ๋ยกอไก่ถึง44ตัวซึ่งมันเป็นล่มอยู่ทุกครั้งอีกแล้วต่อไปนะคะไตรยางศ์คือการนำพยัญชนะวรรค เรายืมมาใช้ทั้งหมด35ตัวคราวนี้จะเป็นของไทยล้วนๆเลยเพิ่มอีก9ตัวซึ่งได้แก่ดูตามว่าไม่ได้สร้างขึ้นตามฐานที่เกิดสร้างขึ้นตามความพอใจและความใกล้ชิด เอาตัวคล้ายๆกันใส่เข้าไปเฉยๆขอมีอะไรที่เหมือนขอไหม ถูกต้องเอาเติมเข้าไป เมื่อครบ44ตัวพยัญชนะเหล่านี้เราจะแบ่งออกเป็นไตรยางศ์ไตรยางศ์คือการแบ่งอักษรไทยเป็น3หมู่เพื่อ ประโยชน์ในการผันเสียงวรรณยุกต์ให้ครบ5เสียงอักษรกลางมีกี่ตัวลูก เอานับนิ้วใหญ่เลย9ตัวมี9ตัว ได้แก่อะไรบ้างลูกจำได้ไหม พร้อมกันเลยหนึ่งดังๆหนึ่งสองสาม เชยจริงๆป่านนี้แล้วยังท่องไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งเชยมากขอบอกไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งทำไมจะต้องให้ไก่เป็นฆาตกรมาอยู่ทุกปีทุกปีกี่ปีกี่ชาติมาแล้วไก่ไม่เลิกเป็นฆาตกรสักทีไม่สงสารมันเหรอเนี่ย ท่องแค่นั้นเราก็ได้แค่เรื่องเดียวคืออักษรกลางพอตั้งพยัญชนะวรรคปุ๊บเห็นข้อสอบอ่ะข้อใดมีเสียงพยัญชนะต้นเป็นอักษรต่ำคู่มากที่สุด เอาเริ่มยากแล้ว ไม่ใช่อักษรกลางกจดตดตบปอแล้วแต่ถ้าท่องจุดนี้จะตอบได้หมดเลยมันจะออกอักษรกลางอักษรสูงอักษรต่ำอักษรเดี่ยวอักษรคู่ได้หมดได้หมดเลย ไม่มีใครไม่ได้ทุกคนจะได้หมดท่องพยัญชนะวรรคตรงนี้นักเรียนสามารถทำข้อสอบอักษรกลางได้เลยโดยไม่ต้องท่อง ทีนี้ถ้าสมมติให้ท่องต่อเพราะอักษรสูงเนี่ยก็ท่องไม่ได้อีกอักษรต่ำยิ่งแย่ใหญ่เลย24ตัวจำไม่ได้ ใช่ปะเคยท่องแบบนี้ใช่ไหมจำไม่ได้แต่ทีนี้จะจำได้หมดเอาละคราวนี้อักษรกลางมี9ตัว พยัญชนะวรรคแถวที่1
ดังนั้นสูตรพยัญชนะวรรคถ้าจำโครงสร้างได้แล้วก็จะสามารถแยกโครงสร้างทางภาษาให้เห็นถึงรูปและเสียงทำให้เข้าใจได้อย่างถ่องแท้ ทั้งอักษรกลาง
1 2 3 4 5 6 7 8กับเศษสวรรคโยงมานะคะเศษสวรรคอีกหนึ่งคืออะไรลูกออ่างทีนี้เราก็จะจำได้แล้ว ข้อสอบบอกเรื่องอักษรกลางหนูจะทำได้
อักษรสูง
เฉพาะพยัญชนะวรรคมีแค่7ตัวคือ1 2 3 4 5 6 7กับเศษสวรรคกลุ่มนี้อ่ะลูก เศษสวรรคสะสะสะหะเนี่ย นี่
อักษรต่ำ
ส่วนที่เหลือเขาเรียกอักษรอะไรที่เรียนจำไม่เคยได้เลยอักษรอะไรลูก อักษรต่ำไม่เคยจำได้เลย อักษรต่ำจำไม่ได้มีกี่ตัวลูก24ตัว ทีนี้อักษรต่ำจะแบ่งออกเป็น2ชนิดคืออักษรคู่และอักษรเดี่ยวทีนี้อักษรที่คู่กันเนี่ยคือคอ คืออักษรต่ำนะลูกคู่กับ ขอทีนี้เอาตัวชอสองตัววงชอสองตัวโยงมาหาอะไรคะ ชอกับอะไรคะ ชอ
และนี่ก็เป็นวิธีการจำเพื่อหาอักษรคู่
แล้วซอล่ะลูก
โดยการจัดกลุ่มของพยัญชนะ
ซอโซ่กับอะไรคะซอกับ
ที่มีเสียงเดียวกัน เมื่อได้ครบแล้วให้สังเกตที่พยัญชนะแถวที่ 3 เป็นต้นไป
สอโยงมาเลยสอทั้ง
ก็จะเป็นอักษรคู่ทั้งหมด
ทอ ทอผู้เฒ่าทอธงทอทหาร แล้วก็ที่เหลือเป็นอักษรเดี่ยว คราวนี้นักเรียนไม่ต้องไปท่องอีกแล้วว่างูใหญ่นอนแนบน้ำโบราณโลกอะไรไม่ต้องท่องไม่ต้องท่องเลย ตอบได้หมดเลย
ผมจำได้แค่อักษรกลางครับตั้งแต่เรียนมาก็มีแค่อักษรกลางที่จำได้ครับว่าเป็นเพลงสมัยประถมที่โรงเรียนสอนนะครับนอกจากนั้นผมก็มั่วๆทำข้อสอบมาตลอด มาแต่ก็ตอนนี้ผมว่าผมก็มีเข้าใจเรื่องนี้จริงๆและสามารถนำไปใช้ในการสอบได้จริงแล้วครับ
พออาจารย์เติมตัวอักษรออกไปเข้าไปอีกไม่กี่ตัว มันก็กลายเป็น พยัญชนะไทย 44 ตัว ซึ่งแบบมันเป็นจุดที่เราแบบมองว่าเอ้ยเราไม่เคยรู้เลยอะไรแบบเนี้ยเราปกติเราคือเราต้องท่องแยกคือพยัญชนะก็ไทยก็ 44 ตัวอักษรสูงกลางต่ำก็ท่องต่างหากเลยแบบเนี้ยมันก็เลยเยอะแยะไปหมดจนแบบมันน่าเบื่อค่ะ
คือเทคนิคหลายเทคนิคเนี่ยเราก็ยังใช้ของอาจารย์ลัดดาศรีอยู่ อาจจะเป็นเรื่องพยัญชนะวรรคบ้างหรือว่าการแบ่งตารางนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะเข้าใจง่ายรวมถึงเรื่องประโยคนะครับ อาจารย์ลัดดาศรีใช้แค่ประธานหนึ่งกริยาหนึ่งคือประโยคความเดียว ซึ่งเราก็รู้สึกว่าตอนเด็กๆเนี่ยเราไม่ถนัดไม่ชอบตรงนี้ แต่พอเรียนกับอาจารย์ลัดดาศรีแล้วเฮ้ยมีแค่นี้จริงเหรอทำไมมันง่ายอย่างนี้
การเรียนจากพื้นฐานเรื่องพยัญชนะทำให้ต่อยอดในการเรียนเรื่องต่อไป เช่นการแต่งประโยค การเขียนเรียงความ ไปจนถึงการอ่านเขียนภาษาไทยในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆ และนอกเหนือจากเทคนิคการสอนภาษาไทยที่เข้าใจง่ายแล้ว สิ่งสำคัญอีกอย่างที่อาจารย์ลัดดาศรีคำนึงถึงก็คือ การสอนให้สนุก
ก่อนที่จะมาเป็นภาษากลางเนี่ยมันมีถิ่นแต่ละถิ่นถิ่นเหนือถิ่นอีสานถิ่นใต้ คนใต้เนี่ยเป็นคนที่อะไรยาวๆจะตัดสั้นหมดเลย แล้วก็พออีกคนผ่านมาก็บอกไปหาดใหญ่ มันถามแค่ไหนใหญ่รู้เรื่องเลย ครูที่เป็นครูภาษาไทย ต้องทันสมัยอะค่ะ อย่าตีกรอบให้ตัวเองว่าต้องเป็นครูต้องเป็นครูไม่เป็นครูบ้างก็ได้ เป็นนักกีฬาก็ได้ ภาษาไทยเป็นภาษาคำเสอ หลักของการถ่ายทอดความรู้ของครูตลอดระยะเวลา30กว่าปีที่ผ่านมามีกฎอยู่ข้อเดียว นักเรียนเรียนไปแล้ว ต้องเป็นครูได้ คือเรียนให้เป็นครูเขา ถ้าเรียนเป็นครู ก็จะมีความรู้มากกว่าคนที่เรียนเพื่อไปสอบเพราะนั้นจะทำข้อสอบก็ได้จะสอนก็ได้ แต่ถ้าเรียนเพื่อไปสอบก็จะรู้แค่ไปสอบเพราะฉะนั้นกฎของครูคือว่าเมื่อครูสอนไปแล้วต้องสอนคนอื่นต่อได้